สวัสดีครับ
ห้าสี่สามสองอ่ะแน็ก
อ่ะพูดถึงงานในวันนี้ก่อนค่ะน้องแน็ก
โอ้ยวันนี้นะฮะก็มางานรองเท้า ผมก็แบบว่าดีใจมากที่เขาแบบเชิญชวนมาแล้วที่สำคัญแบบเราก็เลยแบบเออรู้สึกว่าถ้าเรามาแล้วก็อยากลองดูว่าจะมีแบบใครมาร้องเพลงกับเราไหมอะไรเงี้ยสรุปนะฮะมีคนมาเต็มเลยแต่ร้องไม่ได้สักเพลงเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร
ตัวยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
ปกติแต่งตัวยังไงบ้าง
แล้วแต่วันครับผมถ้าทำงานก็ต้องแบบแต่งตัวแบบเราจะแต่งแบบปกติไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราใส่ขาดขาดมาเดี๋ยวเขาไล่เรา <laughs> ใช่
วันนี้เตรียมเพลงมาเยอะเลยเป็นยังไงคะ เสียงตอบรับจากแฟนๆที่เราไปรีวิวให้เขามากัน
โอ้โห มีแต่เสียงผมอะ <laughs> จริงๆนะ แต่ว่าก็แบบโหผมดีใจและขอบคุณมากๆจากใจที่แบบวันนี้มีคนมาสำหรับผมถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็แบบทุกคนถึงจะแบบร้องเพลงผมยังไม่ได้ แต่ทุกคนก็แบบเหมือนแบบต้อนรับเราดีมากอะผมแบบขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจเลย
จริงๆแล้ววันนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบแรกคอนเสิร์ตจริงจังครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกเลยเนาะ
จริงๆผมผมเคยมีเป็นวงก็เคยอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าแบบอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบเรามาร้องแบบอะไรนะร้องกับ backing track ใช่ไหมแล้วก็แต่ก่อนเราจะเป็นวงที่แบบ
อีเวนต์เออ
มันก็เป็นอีกอารมณ์ดีนะมันก็เอาจริงมันก็อาจจะแบบผิดพลาดเยอะวันนี้แล้วก็แบบอาจจะแบบชวนคนไม่สนุกมากหรืออะไรเงี้ยต้องแบบขอโทษจริงๆด้วยเพราะแบบเออมันมันไม่ง่ายจริงๆนะร้อง backing track
แต่คนมาเยอะมากเลยนะ
คนมาเยอะมากผมก็แบบขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบเสียเวลามานะเพราะว่าหลายคนที่แบบอยากมาแล้วก็
คนเออ
รถติดมาไม่ทันก็มีเยอะมากเพราะว่าเป็นตอนเลิกงานพอดีอะไรเงี้ยหรือแบบเป็นการที่แบบผมผมแบบผมงงกับการที่ว่าอะไรนะเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็แบบโซนนู้นโซน
เออ
หลงอ่ะ
นี้ฮะ
เออ
หลงหลงยังไง
ทุกคนมาอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นู่นเลยทุกอย่างผมก็แบบโอ๊ยแบบขอโทษทีแล้วก็
เออ
อย่างอย่างวันนี้ที่รักงานเพราะว่าได้ร้องเพลงด้วยป่ะคะ
แบบขอบน่ารักมาก ใช่จริงๆเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากลองร้องเพลงนะถือว่าเป็นเป็นงานที่แบบวันนี้เรามาจริงๆคือเขาแบบขอเชิญมาร้องเพลงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราดีใจมากเราได้มาร้องเพลงของเราอะไรเงี้ยถึงแบบวันนี้ยังไม่มีคนร้องได้แต่ว่าเราจะทำแบบเพลงดีๆมาเรื่อยๆนะครับผมจริงเหรอผมไม่ได้ยินเลย
อ่ะข้างหน้าข้างหน้าคาดหวังว่าจะมีป้ายไฟไหมคะ
โอ้ยจริงๆวันนี้ผมก็นึกว่าจะเห็นบ้างนะแบบว่าอะไรนะแบบหำใหญ่หำใหญ่ <laughs> โอ้ล้อเล่นแต่ว่าทุกคนน่ารักมากแค่มาผมก็ดีใจมากแล้วครับทุกคนแบบให้เสียงต้อนรับผมก็รู้สึกแบบ ดีใจมากจริงๆแล้ว
แต่เสียงกรี๊ดอาเธอร์หนักกว่านะ
อ่ะเชิญหน่อยค่ะเออ
แต่เสียงกรี๊ดลามผมเยอะกว่าผมอีกใช่ไหมโอ้ใช่ใช่
เรารู้ใช่ไหมว่าหลาน
ใช่ใช่จริงๆไม่สบายมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ครับผมเพราะว่าแบบ
เออ
มันเป็นอะไรคะน้องแน็ก
ผมแบบมาแบบผมไม่ได้นอนผมตัดงานของผมด้วยแล้วก็ทำงานเพลงแล้วก็แบบรับงานอื่นด้วยอะไรเงี้ยบางทีรีวิวก็เครียดด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ่ะอย่างวันนี้ทำไมเอาหลานมาด้วยอ่ะ
วันนี้พอดีว่าแบบมาแล้วครอบครัวผมมาด้วยก็เลยแบบหลานเขาก็มาด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ก็เลยพามาโชว์ตัว
ใช่ใช่ก็เลยแบบเออมันมันถ่าย เอ็ม วี กับเราไอเพลงสกูปี้ดูใช่เออก็ให้เขามาเต้นขำๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
แต่ก็กลายเป็นว่าคนเป็น เอฟ ซี หลานเราเยอะอยู่เหมือน
เออเยอะ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวนี้ผมไปห้างใช่ไหมคนแบบน้องแน็กน้องแน็กน้องแน็กขอถ่ายรูปหลานหน่อยไม่ถ่ายรูปเรานะแบบพูดเลยนะแบบขอถ่ายรูปหลานไม่ได้ถ่ายรูปเราแล้วก็เออเออดีใจด้วยอะไรเงี้ย
กันนะ
เห็นแมวแล้วพักพัก
อย่างนี้จะมีงานคู่
จะดันน้องเข้าวงการเลยไหมคะ
จริงๆก็อยากอยากส่วนตัวหลานจริงๆหลานผมก็ชอบร้องเพลงนะก็คงต่อไปก็คงเป็นทำทำเพลงผมถ้าเรื่องการแสดงเนี่ยยังไม่ได้มั่นใจให้หลานทำได้ที่แบบหลานสนุกที่เขาคุยกับผมทุกวันเนี่ยคือเขาชอบที่แบบว่า เห็นคนยิ้มเห็นคนดูทาง
อ่า
ไอ จี Facebook แล้วก็ตลกสนุกเนี่ยหลานผมก็ชอบเหมือนผมแล้ว ผมก็แบบดีใจที่ตรงมีตรงนั้น
หลาย หลายหลายคนมองแล้วบอกว่าเหมือนเราเป็นแบบตอนเจี๊ยบแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืมใช่ใช่หลายหลาย
เหมือนถอดแบบเรามาอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
หลายคนบอกเหมือนถอดแบบมา แล้วก็มีหลายคนมากแบบในคอมเมนต์ในเพลงอะไรพวกนี้หรือว่าคลิปไหนที่มีอาเธอร์ทุกคนก็บอกรีบเอาหลานออกมาจากผมอะไรเงี้ยบอก
ออกไปลูก
บอก อาเธอร์อาเธอร์หนี
เดอวิ่งเหรอ
เพื่อนหนีไปเออ
หนีไปอะไรเงี้ย ใช่ผมบอกไม่ทันแล้วตอนนี้ติดเชื้อเต็มแล้ว
เออถ้าเทียบเทียบความเกรียนแล้วใครเกรียนกว่ากันน้าหรือหลาน
ใช่เป็นพวกเดียวกันแล้วเป็นแก๊งเดียวกัน เอาจริงอ่ะหลานผมเกรียนเหมือนกันนะ
เรียนกว่า
หลานผมตลกนะเวลาแบบวันนี้มันคงเขินนิดนึงแต่จริงมันจะแบบเป็นคนแบบกวนมากเดินท่าแล็บโยตลอดอะไรเงี้ยใช่จริงไอ้ตัว บอกไปไปเขาอยากมาอยู่แล้วด้วยเขาแบบอยากมาเล่นอะไรเงี้ยเรารู้ว่าแบบนันแน็กร้องเพลงสกูบี้ดูอะไรเงี้ยเขาก็ชอบเขาร้องได้ด้วยอะไรเงี้ย
เออ แล้ว อย่างนี้ต้องแบ่งค่าจ้างให้หลานด้วยปะเนี่ย
ค่าตัวไหม
สามร้อยขาดตัวจริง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 
เออทำไมให้น้อยจัง
สองร้อยเลยถ้า <laughs> โอเคล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ถ้ามีงานคู่
อันแน็กล่าล่าสุดคลิปเราที่เป็นสกูบี้ดูแล้วมีคนไปเปิดให้หมาฟังแล้วหมาก็หอน
อืม
มาหอนตาม
ตาม เรารู้สึกไงบ้างคะ
เอาจริงอ่ะผมตอนแรกก็รู้สึกแปลกแต่ว่าเอ้ยเฮ้ยแปลว่าเราแบบเราสำเร็จขั้นลึกเกินไปมั้งนะ <laughs> ใช่ไหมมีถึงแบบหมาฟังเพลงเราอ่ะแล้วแบบ
เออ
หมารู้เรื่อง
ไอ้อย่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันในคลิปที่คนเอามาแชร์น่ะ
เออ
นั่นคือส่วนน้อยนะ
เออ
ในส่วนแบบในข้อความ ไอ จี Facebook ผมเนี่ยคนส่งมาอีกเยอะมากเป็นร้อยคือหมาแบบหมาฟังเพลงผมได้จริงๆอ่ะเออใช่ผมรู้สึกว่าเออมันข้ามขั้นดีนะอะไรเงี้ยคนอื่นเขามีแต่เพลงอะไรนะภาษาไทยภาษาอังกฤษใช่ไหมของผมภาษาคนภาษาหมา
อ่าอ่า เออเรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับแบบน้องๆได้จริงไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ เอาจริงอะผมว่าบางคลิปเนี่ยหมามันร้องเหมือนมันจะตายเลยนะมันมันร้องแบบโอ๊ยโอ๊ยปวดปวดหูอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆมันไปแบบทำให้ปวดหูหรือว่าแบบหรือว่ามันชอบก็แบบแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างตอนนี้มีคนจ้างไปร้องเพลงเยอะขึ้นไหมคะ
จริงๆก็มีจริงๆเนี่ยงานงานร้องเพลงผมเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะมีตั้งแต่แบบเราเรายังไม่มีเพลงเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนว่าเหมือนนักแสดงเวลาเขาไปโชว์ตัวเขาก็จะมีการร้องเพลง
ค่ะ
ร้องเพลงโชว์
อยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยเพราะว่า หนึ่งเราไปร้องเพลงคนอื่นเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นเพลงคนอื่นเราก็แบบยังไม่ค่อยอยากทำอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราก็มีเพลงของตัวเองแล้วก็แบบเริ่มพอมีคนฟังนิดหน่อยแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมาก
แล้วทุกงานต้องต้อง
ค่ายมีค่ายเลยมาจีบ
หลังจากงานนี้ก็จะมีงานที่ต้องไปร้องเพลงกับอีกใช่ไหมคะ
มีอีก
ๆก็มีมีบ้างแต่อาจไม่ได้เยอะมากครับ
ทุกงานจะต้อง request ไหมคะต้องมีเพลงสกูบี้ดู
ไม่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 ผมดูจากงานวันนี้แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เออ
ไม่มีไม่มีคนร้องตาม
แน็กแน็ก เราเริ่มมีค่ายอะไรมาจงมาจีบแล้วไหมยังเพราะว่าเราก็ทำงานไอ้ทำเพลงก็ไม่ก็ไม่ได้กะโหลกกะลานะอะไร
ครับ จริงๆค่ายเพลงเนี่ยมีแบบเยอะมากตั้งนานแล้วนะแต่ว่าแบบเรารู้สึกว่าแบบพอเราอยู่แล้วแบบมันด้วยมันจะมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาอะไรเงี้ยครับบวกกับว่าสำหรับยุคนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าตอนนี้เรามีโอกาสแล้วเนี่ยมันเป็นทำเองอ่ะมันดีที่สุดได้ทำตามแนวเราเราไม่ต้องแบบแต่งตัวที่มันไม่ใช่เราหรืออะไรเงี้ยเราแบบทำที่แบบเราทำแล้วเรารู้สึกว่า มันสนุกคนดูแล้วแบบยิ้มแย้มสนุกได้แค่เนี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้ว
อ่ะเห็นว่าอย่างล่าสุดส่งคลิปไปขอร่วมวงกับพี่โน้ตอุดม
ใช่ใช่ใช่คือพี่ก้องก็ทักมาแบบเขาพูดกับผมว่าผมว่าเฮ้ยเราจะได้ร้องเพลงกับแก๊งพี่แล้วนะใช่ไหมพี่ก้องพี่โน้ตพี่สิงโตอะไรเงี้ยเออ
เออ ทำไมถึงอยากไปอยู่กับเขาอ่ะ
วันนั้นผมไปเจอเขาผมว่ามันน่าจะเป็นการรวมคนแปลกอะไรเงี้ยมันแปลกดีใช่ไหม
ว้า
ไอเราก็ดีใจว่าเฮ้ยเราจะได้ไปไปร้องนู่นนี่เขาบอกว่าเฮ้ยกูให้มึงมาหอน
เออ
<laughs> เออผมก็หอนก็หอนไง
เออ
เออแสดงว่ามีคุยกันแล้วเหรอคะ
เออใช่ใช่ ไม่ผมพอดีผมสนิทกับพี่ก้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับพี่ก้องเขาเป็นคนตลกอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า เออ
แล้วเขารับเข้าวงเข้าวงหรือยังคะ
ใช่ โอ้ยยังไม่รับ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 ใช่ใช่
เอออย่างเพลงเราล่าสุดปล่อยมาก็ทะลุล้านนะ
สองวัน
จะสองล้าน
สองวันสอง
ล้านล้านเจ็ด
แล้ว
ล้าน
คือ
ล้านเจ็ด
เกือบสองล้าน
คือผมผมอธิบายยากไอไอแบบผมผมไม่ได้ไม่ได้แบบตื่นเต้นหรือดีดีใจกับจุดนั้นนะเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วเหมือนช่องผมเนี่ยพอลงไปปุ๊บเนี่ยวันแรกเนี่ยล้านวันที่สองสองล้านแล้วมันก็อยู่แค่นั้น
เออ
ยาวเลยมันไม่เหมือนเพลงที่แบบ
ไปเรื่อย
ค่อยๆค่อยๆแสดงว่าแบบมันอาจจะยังไม่ดีถึงดีพออะไรเงี้ยเพราะถ้าเพลงที่แบบมันเป็นเพลงที่คนฟังจริงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออ เออ
มันจะเยอะเรียกวันมันจะเยอะขึ้นมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นของผมมันเยอะเรียกวันปุ๊บหายหมดเลย
เออ
<laughs> ไม่เหลืออะไรเลยอะไรเงี้ย
ๆแสดงว่าก็ยังไม่ได้พอใจกับ
เออไม่ไม่เรียกว่าไม่พอใจดีกว่ามันแค่เนี้ยเราก็แบบสุดยอดแล้วของเราแต่ว่าเราก็เอาจริงน่ะใครเป็นนักร้องเนี่ยถ้าใครพูดว่า ไม่จริงหรอกไม่อยากมีเพลงเยอะไม่แคร์จริงๆมันไม่ใช่หรอกสำหรับตัวผมเนี่ยผมคิดว่าใครทำเพลงก็อยากมีเพลงที่ร้อยล้านวิวมีเพลงที่ห้าสิบล้านวิวแค่ว่าแบบมันยังทำไม่ได้แค่นั้นเอง
เรามอง
อยากทำอยากทำอยากทำต่อไปเนี้ยก็จะเป็นเพลงที่แบบว่า mass ขึ้นเรื่อยๆแล้วฟังง่ายฟังสนุกวัยรุ่นฟังได้ตลกตลกอะไรเงี้ยครับ
เพลงต่อไปอ่ะที่บอกว่าจะปล่อยมา
ใช่ใช่ชื่อเพลงโคนใหญ่
เออยังไง
โคนใหญ่มันเป็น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 ไม่ใช่คำหยาบนะบอกก่อนว่ามันไม่ใช่คำหยาบใช่แต่ว่ามันคือโคนใหญ่เฉยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อธิบายความหมาย ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเพลงที่พูดถึงสรรพคุณของเราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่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 ผมผมไม่ได้พูดถึงสรรพคุณของผม <laughs> แต่ว่าเป็นเพลงที่น่ารักอ่ะผมรับรองว่าน่าน่ารักแล้วกันถ้าปล่อยไปก็ฝากทุกคนแบบติดตามกันด้วยนะ
เออ อ่า แล้วมันจะแมสขึ้นใช่ไหม
mass ขึ้น mass ขึ้นโคนใหญ่เนี่ย mass สุดแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> ใช่
เพลงนี้
อันนี้
ใช่
เพลงนี้มองไปถึงร้อยล้านเลยป่ะจ๊ะ
อันนี้คือ
โอ้ยอาจอาจไม่หวังถึงอาจหวังแล้วกันแต่ว่าถึงไหมไม่เป็นไรแต่ขอให้แบบเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้มากกว่า
เออ
อันนี้ถือว่าปล่อยอาทิตย์ละเพลงเลยไหมคะ
อะไรเงี้ย ไม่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 จริงๆเพลงนี้ตอนแรกเราก็แบบว่ากะจะแบบไม่ได้ปล่อยเหมือนกันนะแมลงวันนะแต่ว่าเฮ้ยเราทำงานกับน้องที่ผู้หญิงที่มาร้องเพลงอ่ะเราเห็นว่าเขาเป็นเด็กที่แบบเก่งมากร้องเพลงแบบดีมากๆซึ่งแบบมีหลายคนที่เข้ามาหาผมอ่ะผมเป็นคนชอบเด็กที่มีไฟชอบเด็กที่แบบมีกำแบบอยากทำงานอยากร้องเพลงแต่ว่าแบบไม่มีทุนบ้างแล้วก็ไม่แบบไม่เข้าใจว่าจะเริ่มยังไงนะผมก็จะแบบอยากทำให้หลายๆคนมากๆเลยนะอะไรเงี้ย
อย่างเพลงนี้จะเป็น
สรุป
featuring กับกีตาร์อยู่หรือว่ามีคนอื่นมา
ไม่ไม่มีมีคนอื่นแล้วมีคนอื่นแล้วแต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนว่าเป็นใครเลยกันแต่น่ารักน่ารัก
สรุปตอนนี้ทางทางของนัทเป็นยังไงการแสดงหรือว่าร้องเพลง
จะเอาไปไหน
ร้องเพลง
จริงๆผมผมอยากไปในในทางดนตรีให้ได้นะ
ดี
อ่า
ผมเชื่อว่า ผมทำมานานแล้วแหละจริงๆอ่ะแต่ว่าไม่มีคนรู้เพราะว่าแบบไม่มีคนฟังเพลงผมเลยแต่ก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะมากนะมันแค่เป็นกระแสแค่นั้นแหละที่ว่าเพลงเรามันเหมือนมันเกาะกระแสเราแล้วมันก็เงียบไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงต่อไปผมสัญญาแบบจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนฟังจริงๆให้ได้อะไรเงี้ยครับ ใช่แจ็คตลกแจ็คน่ารักใช่ใช่ใช่
เขาอยากเกาะเรามากเลยอ่ะ
โอ้ไม่ก่อนหรอกดูยอดติดตามคนใน ไอ จี อะไรเนี้ยพวกเขาเยอะกว่าผมทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
ตอนนี้เขาเปลี่ยนนามสกุลจากแจ็คแฟนฉันเป็นแจ็คเพื่อนแน็ก
แจ็คเพื่อนแน็กแล้วใช่ไหมโอ้ดีขอบคุณไอ้แจ็คมากเลยนะ ใช่ใช่ใช่แจ็คตลกแจ็คตลก
จะเอามาทำอะไรด้วยกันไหมคะ
จริงว่าถ้าถ้าสมมติสักพักผมแต่งเพลงตลกตลกได้นะเพราะว่าไอ้แจ็คมันคงร้องเพลงดีๆไม่ได้ดูไม่เข้ากับมันอะไรเงี้ยไม่ไม่หรอกก็ต้องแบบดูว่าแบบโอ้โหคุณแจ็คเขาจะแบบอยากร่วมงานกันไหมอะไรเงี้ย
เออ มีชื่อเพลงที่เหมาะกับแจ็คไหมคะ
โอ้คิดไม่ออกเลย คงต้องไปทำการบ้านหน่อย
อ่าได้ได้คุย ได้คุยกันบ้างไหมคะพักหลัง
จริงๆก็มีคุยกันบ้างครับก็แบบมีโทรคุยกันบ้างทักหากันบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
พูดถึงคลิปตกบันไดหน่อยสิที่เราพากอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ยังไง
คือผมอะตอนนั้นไปตกบันไดไล่แบบที่แบบว่าผมเล่าอะไรเนี่ยคนจะชอบว่าโม้ใช่ไหมไอ้ผมพูดเรื่องจริงทุกอันนะไอ้ที่ผมบอกว่าห่อใบตองไปซื้อลอตเตอรี่อะ
เออ
ผมก็ไปจริงนะมีผมยังขำเลยไปดูแบบมีคนแท็กมาใน ไอ จี ผมอะเป็นกล้องหน้ารถแบบจับภาพได้พอดีเลยแล้วเขาก็ทำให้เป็นภาพ slow ว่าผมปั่นเร็วมากอะปั่นเร็วมากอะไรเงี้ยใส่ใบตองผมว่าคนเห็นก็คงตลกดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนเป็นกล้องวงจรปิดให้แน็กแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่แต่ผมว่าก็สนุกดีนะตลกดีอะไรเงี้ยเราแบบเราผมพูดตรงๆนะผมดีใจไหมที่แบบตอนนี้วันนี้มีวันนี้ผมก็ดีใจมากแต่ผมที่แบบสิ่งที่ผมชอบและมีความสุขสุดคือผมได้ทำคลิปตลกให้คนหลายคนได้ดูมากข้อความผมเนี่ยเป็นหมื่นนะไม่ได้เป็นพันนะแล้วแต่ละคนแบบ พี่วันนี้พี่เครียดมากพี่เจอเรื่องไม่ดีในชีวิตมาทุกคนพอมาดูคลิปผมมาดู ไอ จี ผมแล้วบอกว่าแบบเฮ้ยมันไร้สาระดีอะไรเงี้ยมันทำให้ไม่เครียดอะไรเงี้ยผมดีใจสุดคือตรงนี้จริงๆครับผมใช่ใช่
ต่อไปนี้ก็จะทำออกมาเยอะขึ้น
ใช่ไม่อ่านไม่เยอะขึ้นหรอกตอนนี้บางทีก็ตันเหมือนกันนะ <laughs> คิดอะไรไม่ค่อยออกแต่ว่าจริงๆผมมีอะไรตลกตลกเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันแบบเป็นชีวิตจริงๆของผมอะฮะใช่ก็เลยแบบอยากเอามาให้คนได้ดูได้ตลกกันอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ insert ก่อน
แน็กถ่ายรูปกับลูก ก็มีนะก็มีนะ น้องอ่านน้องอ่านโทษนะลูก
จะจะเอาเลยพี่
แน็ก
ไปไหนไม่ได้
นะหนึ่งสอง